<laughs> สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ขุ่นข้องหมองใจนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะฮะสำหรับ แฟนเพจช่องโก๊ะตี๋อารามบอย นะครับ ฉลองกับชัยชนะนัดที่สองของฤดูกาลนะครับ เช้าๆนะครับ ตื่นขึ้นมานะ ฉลองความปราชัยกับลิเวอร์พูล เป็นเพราะอะไร นะฮะอาร์เนอร์สล็อตถึงไม่ไว้ใจตัวสำรอง เป็นเพราะอะไร ทำไมกองหลังเราถึงเล่นประมาทเยี่ยงนี้ เป็นเพราะอะไร นะฮะ game plan ของมาโกซินวาจึงทำให้ลิเวอร์พูลกระดิกไม่ออก เป็นเพราะอะไร ทำไมครึ่งแรกเราเล่นกันหมาไม่แดก กันเกือบทุกนัดเลย สุนัขไม่รับประทานแล้วกันฮะกราบขอโทษน้องๆหนูๆที่ที่ช่วงปิดเทอมนะฮะอาจจะมาดูคลิปนี้อยู่ วันนี้เราจะมาพูดถึงสองเกม ที่ ใหญ่ๆนะบิ๊กแมตช์ ก็คือ เกมที่ <coughs> สนามของฟูลแลมนะครับรับการมาเยือนของหงส์แดงนะครับแล้วก็เกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ด นะครับ นรกของทีมเยือนนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ ดาร์บี้นะฮะผ่าเมืองแมนเชสเตอร์นะครับเดี๋ยวจะพูดกันถึงสองคู่นี้นะครับ แต่อันดับแรกนะครับมาพูดถึงอ่าลิเวอร์พูลกันก่อน เป็นนัดที่สองของฤดูกาลนะครับที่เรา พ่ายแพ้ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็เป็นนัดแรก ย้ำนะครับว่าเป็นนัดแรกของฤดูกาลที่เราแพ้ในฐานะทีมเยือน นะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกในรอบสี่ปี นะฮะหลายปีอะจำไม่ได้แต่ว่าหลายปีที่ครึ่งแรกลิเวอร์พูลโดนนำสามเม็ด นะครับโดนยิงสามลูก เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในใน เกมเมื่อคืนนี้มันมีครั้งแรกซึ่งเป็นอะไรหลายๆอย่างนะครับทีนี้เราจะมาวิเคราะห์นะครับ ตัวผู้เล่นง่ายมาก นะครับง่ายมากเมื่อคืนนี้ มันต่างกันโดยสิ้นเชิงคือมาโกซินวาโค้ชของฟูลแลมเนี่ย ยอมที่จะ rotation ถึงสี่นัด นะครับไม่ใช่สี่นัดสี่นักเตะ แต่อาร์เนอร์สล็อต นะครับ แค่คนเดียวก็คือ อ่า โคดี้กักโป นะครับ ภายในยี่สิบกว่านาทีนะครับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเสีย นะครับเสียประตูไปสามลูก เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับเริ่มเกมมานะครับ เกมนี้ต้องบอกก่อนว่ามาโคซินวาวางแผน อ่าวางเกมมาให้ ให้นักเตะของเขาเนี่ยไม่กลัวลิเวอร์พูลเลย ขึ้นไปบีบขึ้นไปไล่ยันหน้าโกยันเควินเคลิเฮอร์คือทั้งแดนสองและแดนสามของเขาเอง นะครับ บีบไล่ press นะครับมาโคซินวาเปลี่ยนตัวผู้เล่นเนี่ยแนวรุกเนี่ยหลายตำแหน่ง นะครับแต่อาร์เนอ สล็อตไม่เปลี่ยน ผู้รักษาประตูก็ยังเป็นควีปเควินเคลิเฮอร์นะครับเปลี่ยนจากนัดเอเวอร์ตันเนี่ยตำแหน่งเดียวคือโคดี้กัปโปเอาง่ายๆ ที่เหลือเหมือนเดิม นะครับ ลุยอาร์ตออกแล้วโคดี้กัปโปมาเล่นหน้าซ้ายแทน เกมก็อึดอัด นะครับเริ่มเกมมาอึดอัด แล้วก็ดูฟูลแลมดูจะทำเกมทำทรงบอลได้ดีกว่าลิเวอร์พูล นะครับ ก่อนอื่นบอกก่อนนะก่อนที่หนูจะมาวิพากษ์วิจารณ์ทีมตัวเองไม่ต้องไล่ให้หนูไปเล่นเองไม่ต้องไล่ให้หนูไปเป็นโค้ชเองนะครับเราเป็นแฟนบอลนี่เสื้อสโมสรนะฮะเสื้อของแท้เกรด player ไม่ได้มาโชว์ร่ำโชว์รวยแต่เพียงแต่ว่าอยากจะบอกทุกคนว่าเรา support สโมสรเพราะฉะนั้น หลังจากเกมการแข่งขันเราต้องมาวิพากษ์วิจารณ์ได้ ถูกไหมฮะ เราซื้อเสื้อสโมสร ของจริงทุกปี เพราะฉะนั้นมึงลงไปเล่นเนี่ย มึงต้องทุ่มเทให้แฟนบอลบ้าง ทำไมเหรอ กลัวมันจะขาดเร็วไปเหรอหรือยังไง คือหลังจากที่อาร์เซนอลเนี่ยทำได้แค่เสมอกับเอเวอร์ตัน นะครับ หนึ่งหนึ่ง นั่นเท่ากับว่าลิเวอร์พูลต้องการแค่สิบเอ็ดแต้มจะคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเป็นสมัยที่ยี่สิบ แชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นครั้งที่สอง แต่เริ่มเกมมาอย่างที่เห็น สังงอกซาแงกเล่นกันแบบกองหลังเลินเล่อประมาทคือแบบคลึงบอลพยายามบิวอัพเกมขึ้นไปจากแดนหลังแต่สุดท้ายแล้ว มันไม่ไม่มันไม่ได้ดีเด่กว่าฟูลแลมเลยกลับกลายเป็นฟูลแลมซะอีกที่มีจังหวะนะมากกว่าลิเวอร์พูล สุดท้ายก็ มาได้ประตูขึ้นนำนะฮะจากความ เด็ดขาดเฉียบคม ของอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์นะครับ การเป็นแบกตัดบอลได้นะครับแล้วก็แม็กลิสเตอร์วิ่งมาโฉบ นะครับแล้วก็ไถไปแถไปสุดท้าย กดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง ในนาทีที่สิบสี่แฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนคิดเหมือนหนูหนูคิดว่างั้นโอ้เล่นยังเล่นไม่ดีเว้ยแต่ขึ้นนำแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วลิเวอร์พูลกูมาแล้วนะ หลังจากนั้นไม่กี่นาที นะครับ นาทีที่ยี่สิบสาม นะอิบราฮิมาโกนาเต้เป็นเซนเตอร์นะฮะ สูงใหญ่อย่างดั่งภูผากับเวอร์จิลฟันไดแต่เล่นลูกมง สุนัขไม่รับประทานจริงๆอิบราฮิมาโกนาเต้นะและพยายามจะ อ่าโชว์เหนือด้วยการคลึงบอลอยู่หน้ากรอบเขตโทษบิวอัพ อืม เคดีเฮอร์อ่าโกนาเต้โกนาเต้เคอร์ติสโจนเคอร์ติสโจน โกนาเต้จะดึงบอลหลอกสุดท้ายเกือบ นะฮะ แล้วก็นั่นแหละฮะ เป็นเป็นจุดเปลี่ยนของเกมก็คือ เขาตัดบอลได้นะครับแล้วก็บอลมาโดน โดนหัวเข่าของเคอร์ติสโจน นะครับ มาเข้าทางไรอันเซสยงลูกนี้จะบอกว่า ฟันไดเนี่ย ถ้าระหว่างบอลฟันไดกับเซสยงเนี่ยฟันไดอยู่ใกล้กว่านะ แต่ดูเหมือนแบบไม่คิดว่าบอลจะมาคิดว่าคีสโจนเอาอยู่ประมาทเลินเล่อสุดท้ายกลับตัวนะฮะกลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง กลับตัวไม่ทันไรอันเซสยงคือ ลองไปดูภาพชัดดีๆว่า ว่า พี่บิ๊กเวิร์ดเราเนี่ยอยู่ก่อน อยู่เหลื่อมมาอ่าอยู่ใกล้บอลมากกว่าไรอันเซสยงแต่ สุดท้ายเป็นไรอันเซสยงยิงฟับเข้าไปตีเสมอหนึ่งหนึ่งและไม่กี่อึดใจ นะ แอนดูโรเบอร์สันร็อบโบคนเดิมนะครับนัดที่แล้วโดนใบแดง ในนัดที่เสมอกับฟูลแลมมาสองสองนัดนี้เอาอีกแล้ว ทำท่ายึกจะเตะแน่ๆหลอกล่อยึกจะเตะแน่ๆเปิดนะฮะ เอาเป็นว่าหนูไม่ได้เป็นนักเตะอาชีพหนูก็รู้ ว่าการเปิดบอลผ่านหน้าโกตัวเอง ในแดนของตัวเองเนี่ยมันอันตรายแค่ไหน เขาห้ามเลยเป็นกองหลังอย่ามา อย่ามาแบบผ่านบอลหน้าโกตัวเอง และ อีเวนมากับโกเต้หม่งหม่งก็ไม่ได้เสียบอลสุดท้าย ล็อบโบพยายามวิ่งมาแก้ไข ก็ฉลับล็อบโบนั่นแหละนะฮะเข้าไปเป็นสองประตูต่อหนึ่งนะครับอ่าเป็นอเล็กอีวูบี้ยิงเข้าไปสองประตูต่อหนึ่ง หลังจากนั้นยังครับ ห้านาทีต่อมายังไม่จบ นะฮะ ลูกนี้ จะบอกว่าฟาวหนูว่ามันมันเป็นมันเป็นอ่ามันเป็นการทำฟาวที่เบามากมันไม่ฟาว ลูกที่มูนิสนะครับโรดิโกมูนิสกระแตะ เหมือนแบบช่วงขึ้นโมงฟันไดกระแตะหลังฟันได แล้วลงมาก็ไม่ได้เสียหลักอะไรแต่มูนิสเนี่ยใช้หลังเท้ากระดกบอลข้ามหัวมา แล้วคือเหมือนคนเราอ่ะ จะเล่นบอลอะไรเขาคิดไว้แล้วแต่ฟันไดไม่รู้ไงว่าโรดิโกมูนิสเนี่ยคิดว่าจะเล่นอะไร กระดกบอลกลับตัวมาแน่นอนกองหน้ากับกองหลังการกลับตัวมันมันไม่ทันกองหลังกองหน้าอยู่แล้ว สุดท้ายก็ไม่ทัน ไม่ทันนะฮะ วันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าหนึ่งเลยนะแผงหลังของเราเล่นห่วย เล่น เล่นประมาทนะฮะ จะถ้าภาษาบ้านๆก็คือเล่นเอี้ย ทุกตัวยกเว้นเคอร์ติสโจน เคอรีเฮอร์ประมาทฟานไดประมาทโกนาเต้มงไม่ได้แล้วก็ติดประมาทล็อบโบก็เหมือนเดิม กลายเป็นปกติบางนัดเนี่ยถ้าถ้ากองหลังเราพลาดแค่ตัวสองตัวที่เหลือยังช่วย support ช่วยซ้อนได้แต่ อันนี้คือพลาดทั้งแผง เอาเป็นว่าทั้งแผง นะสุดท้ายสามหนึ่งงานยากนะครับ งานหยาบ สามหนึ่งงานยากงานหยาบหนูไลฟ์สดเมื่อคืนนะพอจบครึ่งแรกหนูไลฟ์เลยหนูมั่นใจว่าแพ้แน่นอนอืมแต่หนูไม่ได้ซีเรียสไงเข้าใจไหม คือถ้ามันอยู่ในช่วงที่กำลังขับเคี่ยวกันแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะอันนั้นอ่ะน่าซีเรียสแต่หนูเข้าเข้าใจว่า มาต่อครึ่งหลังกันดีกว่า หลังจากครึ่งหลังนะฮะเริ่มเกมมาลิเวอร์พูลก็พยายามจะจ่ายบอลให้ไว ให้เร็วมากกว่าเดิมนะฮะเล่นบอลให้เข้มข้นคือเล่นให้มันแบบ ถึงลูกถึงคนนะฮะแล้วก็จ่ายบอลกันแม่นๆ พยายาม สุดท้ายก็ทยอยเปลี่ยนตัวลงมานะครับหลุยส์ดีอาร์ตลงมาแทนโคดี้กัปโปฮาวิเลียดลงมาแทนโดมินิกโซบอสไลซึ่งวิ่งพลาดไม่มีอะไรเลยนะครับดาวินนุนเยสลงมาแทนโชต้าลงมาก็เหมือนไม่ได้ลงดาวินนะ คอนเนอร์แบดลี่ลงมาแทนอิบราฮิมาโกนาเต้เปลี่ยนออกหมดเลยนะครับ สุดท้ายนาทีที่เจ็ดสิบสอง นะก็เป็น ความเฉียบคมของหลุยส์ดิอาร์ตนะครับ ได้บอลจากคอนเนอร์แบดลี่การ assist ของคอนเนอร์แบดลี่นะครับหลุยส์ดิอาร์ตก็จิ้มบอลเข้าไปเป็น สามสอง ซึ่งมันเหลือเวลาอีก สิบแปดนาที คือจริงๆแล้วนะถ้าถ้าใจหนูเนี่ย หนูอยากเปลี่ยนอ่า เคียซ่านะ เฟเดริโกเคียซ่าเนี่ยลงมาแทนนูนเยสก่อนเลยไม่ใช่ <coughs> แทนที่จะนูนเยสลงเอาเคียซ่าลงมาก่อน แล้วนูนเยสค่อยส่งมาทีหลัง แต่นี่เปิดโอกาสให้นูนเยสก่อนซึ่งลงมาไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับทีมเลยสุดท้ายก็ คือฟูแล่มเขาก็ สามหนึ่งอ่ะเขาก็อ่ะโอเคอยากบุกใช่ไหมบุกก็บุกมาเขาก็จะมาตั้งแดนสองแดนกลางอ่ะพักแค่กลางแน่นๆทีนี้ลิเวอร์พูลก็จ่อยากสุดท้ายพอได้มาเป็นสามสองก็เหมือนจะมีแรงฮึดอยู่พักนึง สุดท้ายก็มาเหมือนเดิมบิวอัพบิวไม่ขึ้น เพราะฟูแล่มเขาแพ็กเกมไม่หมดเลย นะฮะ แพ้ไปนะครับสามประตูต่อสอง เกมนี้ให้บทเรียนอะไรกับอาร์เนอร์สล็อตให้บทเรียนอะไรกับนักเตะทุกคน ทำไมเหรออาร์เซนอลมันมันมันจะหมดลุ้นแล้วเลยแบบ หันไปหันหลังให้เขาแล้วก็แสยยิ้มเฮ้ยอย่าเพิ่งหมดลุ้นดิ พวกเรายังมีหวัง นี่ไงลิเวอร์พูลแพ้แล้วเหรอ แพ้แล้วตามมาหน่อย คือมันไม่ควรไง หนูมองว่าในเมื่อที่เอเวอร์ตันเขาเสมอกับอาร์เซนอลได้แล้วเนี่ยมันควรจะมีแบบเฮ้ย ขยโยกเข้าไปเล่นให้เต็มที่กดดันถ้าคุณเอาชนะฟูแลมได้มันจะเหลือแค่แปดแต้มภายในเหลือภายในเจ็ดแมตช์ ซึ่งน่าจะแบเบอร์แต่ตอนนี้กลายเป็นแบบ ยังมาก่อนมาก่อนอาร์เซนอลจะรีบไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปไหนเล่า มาลุ้นพรีเมียร์ลีกกับเราก่อนเนี่ยเราแพ้ให้แล้วนะ คือด้วยความประมาทของกองหลัง ไม่เข้าใจอาร์เนอร์สล็อตว่าทำไมไม่ยอมไว้ใจตัวสำรองบ้างเนี่ย นี่ผลของการที่คุณให้ความไว้เนื้อเชื่อใจกับตัวจริงมากเกินไป กับคนที่ลงเล่นสม่ำเสมอกูจะเล่นดีหรือเล่นไม่ดีกูก็ได้ลงกูจะเล่นดีหรือไม่ได้ดีกูก็ได้ลงเพราะนี่คือสิบเอ็ดตัวจริง ในในความคิดของอาร์เนอร์สล็อตสิบเอ็ดตัวจริงในอุดมคติของสล็อต ไม่เปลี่ยน แล้วสังเกตมาได้เลยว่าหลังๆมาเนี่ย ครึ่งแรกเราหมาไม่แดกมาหลายนัดแล้วนะครับทำเกมไม่ได้อึดอัด บางเกมแทบจะไม่มีโอกาสยิงเลยด้วยซ้ำ ไปย้อนดู แล้วทำไมอ่ะมันไม่เหมือนกับเมื่อตอนต้นฤดูกาลอ่ะสิบห้านาทีเราได้ประตูนำเอาแล้ว แฟนหงแดงกระดิกนิ้วตีนทาแป้งสบายใจรอแล้วว่าวันนี้ชนะ กี่ศูนย์วันนี้จะยิงอีกกี่ลูกแต่ตอนเนี้ยครึ่งแรกของเราตายตายสนิท บิวอัพไม่ได้ก็ยังใช้วิธีการเล่นแบบเดิมๆนะครับ ฟันไดติดประมาทไปเยอะติดเลินเล่อไปเยอะพอเป็นกัปตันทีมแล้วพอเป็นแบบ เหมือนว่าตัวเองนี่เจ๋งข้านี่เก่งที่สุดในปัตตภีนะครับ กราบขอโทษแฟนบอลบางคนที่แบบว่าเฮ้ยอย่าไปด่านักเตะเลยอย่าไปว่านักเตะเลยหนูไม่ได้ด่าแต่หนูแค่เอาข้อผิดพลาดมาให้ทุกคนได้ เห็นกันไม่รู้ว่าทุกคนเห็นมันหนูหรือเปล่าอันเนี้ยคือข้อผิดพลาดที่หนูได้มองเกมอยู่แล้วหนูก็เห็นว่าเฮ้ย นักเตะของเราหลายคนติดประมาทไม่มีใครเล่นดีเลยโดยเฉพาะไลออนกราเฟนแบกก็ ก็จะแบบถ้าเล่นดีสุดก็คือติโจน คลองบอลได้พยายามจะดึงเกมพยายามจะแต่กราเฟนแบกก็จะแบบโชว์เก๋าหมุนมาไปได้ไม่ไปอ่ะหมุนกลับ ส่งบิวอัพดีกว่า ลูกเมื่อก่อนเคยแบบยึกแล้วหลุดสองหลุดสามไม่มีเลยไม่มีให้เห็นตอนนี้กลายเป็นติดไปคลองบอลแล้วฟูลแลมเขาบอลถึงตัว เขาเข้าบอลถึงตัว นะครับ คิดดูว่า ไอ้กองหลัง กองหลังของไอ้เซนเตอร์อะ ลิเวอร์พูลปล่อยให้เซนเตอร์ของฟูลแลมทำชิ่งกันขึ้นมา กับอีโวบี้มีอยู่ช็อตหนึ่งอ่ะมันเป็นเซนเตอร์นะ ขึ้นมาบุกขึ้นมายิงถึงหน้ากรอบเขตโทษลิเวอร์พูลคิดเอา เซนเตอร์ฟูลแลมทำชิ่งหนึ่งสองมาผ่านกองกลางเรามาได้ยังไงไอ้ตัวที่ทำท่าเนี้ย มันชื่ออะไรวะเดี๋ยวนะ ขอขออ่า อ่า คาวินบัสซี่อ่าไอ้คาวินบัสซี่ทำชิ่งกับยูบี้ขึ้นมาถึงข้างบนคุณพระช่วย เป็นไง ยูบี้ โทษใครไม่ได้ครับ โทษตัวเองเท่านั้น อันนี้สล็อตให้สัมภาษณ์ก็ออกมาปกป้องลูกทีมว่าก็อย่างที่เห็นแล้วว่ามันมีความผิดพลาดเขาก็ไม่กล้าที่จะด่าลูกทีมเพราะมึงส่งลงไปไง มึงจะด่ายังไงก็ได้เมื่อมึงไว้ใจส่งลงไปเพราะฉะนั้น ในฐานะที่หนูเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลคนหนึ่งอยากให้อาร์เน่สล็อตเปิดโอกาสให้กับนักเตะใหม่ๆบ้าง นักเตะที่เขาวิ่งซ้อม นักเตะที่เขาตื่นมาแล้วมาซ้อมมาไล่มาวิ่งอยู่ในสนามซ้อม แล้วไม่ได้มีโอกาสลงตัวจริงเลยเพื่อ คนเหล่านั้นจะทุ่มเทไปเพื่ออะไร ฮะ คอนเนอร์แบรดลีย์ลงได้โอเคยังไม่อยากส่งลงเพราะมันเพิ่งหายจากการบาดเจ็บลงมาอ่ะเรื่องนั้นไม่ติดแต่ตำแหน่งอื่นนะ นี่คือบทเรียนราคาแพงของอาร์เนสล็อต และหนูพูดตรงนี้เลยในคลิปนี้เลยว่าถ้าสมมติว่าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลพลาดแชมป์นะสมมุตินะ ซึ่งโอกาสเป็นไปได้ยากแต่ถ้าสมมุตินะ พลาดแชมป์ทั้งทีมนะฮะลาหมาอุปสมบททั้งทีม นะครับอาร์เนสล็อตนี่ไม่ต้องเปลืองใบมีดโกน นะ ก็ห่มพระไตรได้เลยนะครับเดี๋ยวจะจองพระไตรให้มาบวชที่ประเทศไทย <laughs> หยอกหยอกหยอก คือโอกาสพลาดมันมันยากอะแหละนะครับแต่เพียงแต่ว่า คุณก็ควรจะเล่นให้ให้ให้แฟนบอลทั่วโลกได้ คืออาร์เซนอลเขาพลาดแล้วอะ เพราะฉะนั้นคุณควรที่จะเล่นเต็มที่ มากกว่านี้และเดี๋ยวดูนะหลังจากนี้ หลังจากนี้ลิเวอร์พูลจะพักเจ็ดนัดเออพักเจ็ดวันเตะหนึ่งนัดพักเจ็ดวันเตะหนึ่งนัด อ่ะดูที่ว่าเล่นในแอนฟิลด์ เจอกับเวสต์แฮมประมาทไหมเดี๋ยวดูนะหนูทำนายไว้เลยว่าจะติดประมาทจะติดเลินเล่อดีไม่ดีโดนนำก่อนแมตช์ที่เจอกับเวสต์แฮม ดีไม่ดีโดนนำก่อน แล้วก็ดูว่าหนูทำนายไว้จริงไหม ถ้ายังมีทัศนคติแบบนี้กันอยู่นะกองหลังนะยังแบบพยายามบิวอัพพยายามเอ้ยกูเหนือกว่าเวสต์แฮมมันบอลท้ายตารางมันบอลแบบ กลางตารางไปถึงท้ายนู่นมันสู้อะไรเราไม่ได้หรอกมันจะมีทัศนคติแบบนี้อยู่ นะก็จะเล่นบอลโชว์เหนือโชว์เก๋า แบบเฮ้ยที่นี่แอนฟิลด์นะอ่า อ่าแล้วก็ดูว่าหนูทำนายไว้จริงไหม ถ้าคิดแบบนี้แล้วยังเล่นแบบนี้แมตช์ที่เจอกับเวสต์แฮมในแอนฟิลด์โดนนำก่อนแน่นอน เพราะหนูมั่นใจ นะครับอ่ะก็เป็นกำลังใจต่อไปนะครับจะบ่นจะด่าจะว่าอะไรกันสุดท้ายเราก็ยังเชียร์เหมือนเดิมนะ You will never walk alone จะชนะหรือจะแพ้นะครับเราก็จะเดินอับอายไปด้วยกัน เนาะ ก็ก็กราบขอโทษแฟนบอลสายคิดบวกแล้วกันนะหนูอาจจะเป็นคนที่ รู้สึกยังไงก็พูดอย่างนั้น นะครับ หนูเวลาทีมดีหนูก็ support ทีมเวลาเล่นไม่ดีเราก็ต้องติได้เพราะเราสนับสนุนสโมสรเต็มที่ปีหนึ่งก็โดนไปหลักหมื่นเหมือนกันนะกับเสื้อผ้าเพราะฉะนั้น เราก็ต้องมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับเอาความคิดเห็นส่วนตัวมาบอกให้ทุกคนฟังไม่ต้องไล่หนูไปเล่นไม่ต้องไล่หนูไปคุม นะครับอ่ะต่อมาโอ้โหแค่ คู่ลิเวอร์พูลกับ <laughs> ฟูลแลมนี่ก็ยาวแล้วต่อมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ คู่นี้เป็นเกมผ่าเมืองแมนเชสเตอร์นะครับหลังจากที่อ่า ก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ บ้านใครบ้านพังนะครับก่อนหน้านี้นะครับบ้านแมนซิตี้นะครับแมนยูก็บุกไปชนะได้ นะฮะ อ่าสถิติ หลังๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าแมนยูก็ไม่ได้เป็นรองแมนซิตี้เลย นะครับ ทีนี้ ยอมรับอย่างหนึ่งว่าหลังๆมาเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในการทำทีมของรูเบน อโมริม ดูดูมีวิชา ดูมีความแก่กล้าขึ้น <coughs> ดูเล่นบอลเป็นทรง เข้าใจใช่ไหม คือไม่สเปะสปะแม่ เสียอย่างเดียว นะฮะ การนาโชคือจังหวะ จังหวะสุดท้ายเนี่ย ตายจังหวะสุดท้ายทุกทุกครั้ง จะส่งก็ไม่ดีจะยิงก็ไม่ได้นะครับสุดท้ายแล้วเมื่อคืนนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะฮะหนูขอปรบมือให้แมนยูนะครับอันนี้แบบจริงใจ ไม่ได้แสดงไม่ได้เสแสร้งอะไรแต่อย่างใดแมนยูเมื่อคืนนี้เล่นดีจริงๆนะฮะเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ประตูชัยชนะแค่นั้นเอง เราเห็นเลยว่าการผ่องถ่ายนักเตะของ ของอ่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่า นะครับในฤดูกาลนี้ โอเคเควินเดบรอยลงเล่น ในอ่าแมนเชสเตอร์ดาร์บี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายเพราะหลังจบฤดูกาลนี้อำลาแมนซิตี้แล้ว อ่าไม่มีเออร์ลิงบราวน์ฮาลันด์ซึ่งนัดที่แล้วมีก็ทำอะไรไม่ได้ โอมามามูดนะครับยังไม่สามารถยิงประตูนอกบ้านได้ยิงได้เฉพาะในเอติฮัดสเตเดียม ฟิลโฟเดนก็ drop นะครับ อ่าเบร์นาโดซินวา ก็ไม่เท่าไหร่ นะครับกลายเป็นว่า คนที่ส่งลงมา รวมถึงแบ็กซ้ายตัวจี๊ดๆก็ไม่ได้ นะครับเยาวชนดาวรุ่งนะครับเมื่อคืนนี้ได้อาริซอน นะครับเซฟไว้หลายลูกเหมือนกันนะครับ นอกจากอลิสันจะเซฟแล้ว อองเรโรน่าก็เซฟเหมือนกันนะครับ แต่รูปเกมโดยรวมแล้วหนูมองว่าแมนยู เป็นต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เมื่อวานนะครับหนูฟันธงสกอร์ว่าเฮ้ยแมนซิตี้น่าจะบุก มาชนะแมนยูได้นะฮะอันนี้บอกตรงๆหนูฟันธงผิดถนัด เกมที่ออกมาไม่ได้เป็นเกมอย่างที่หนูคิดไว้ในหัวเลยกลับกลายเป็นแมนยูที่อีกที่แบบ กด ขยี้บี้แมนซิ ท้ายเกมเนี่ย โงหัวไม่ขึ้นเลยนะ เมื่อคืนลูกโลกของพ่อริมเนี่ย ดีโก้ดาโลก็เล่นดี นะครับ แล้วเล่นดีหลายตัวเมื่อคืนเนี้ย เล่นดีหลายตัว ต้องยอมรับว่าเล่นดีหลายตัวแต่เพียงแต่ว่าจังหวะสุดท้ายบรูโน่แฟร์นันด์ นะครับดีมากเมื่อคืนแต่จังหวะสุดท้ายคือ หนูแปลกใจว่าทำไม อ่าแฟนแมนยูรู้สึกเหมือนหนูไหมถ้ารู้สึกเหมือนหนูช่วยช่วยพิมพ์มาบอกกันหน่อยช่วยส่งข้อความบอกกันหน่อยหนูรู้สึกว่า ทำไมคุณไม่ส่งโจชัวเซ็กซี่หรืออาจารย์ดูของหนูเนี่ย ลงไปก่อนลัสมุทฮอยลุน เพราะหนึ่ง นะครับหนูเชื่อว่าอาจารย์ดูเนี่ย basic การครองบอลตัวก็ไม่ใช่เล็กตัวก็ใหญ่ basic การครองบอลไปกับบอล sense ในการจ่ายบอล ต่างๆนานาหนูดูหนูดูว่ามันมีมิติกว่าลาสมุทฮอยลุน มีประโยชน์มากกว่า ถ้าส่งไปสิบเอ็ดตัวจริงผู้เล่นหนูเชื่อว่าโจชัวเซ็กซี่หรืออาจารย์ดูเนี่ยมีประโยชน์มากกว่าลาสมุทฮอยลุนแต่รูเบนอโมริมเลือกฮอยลุนลงก่อนเซ็กซี่ พอเกมมันไม่ได้แล้วอ่ะเห็นไหมว่าว่าก็เริ่มที่จะ เอา เอาเซ็กซี่ลงไปแล้วพอเซ็กซี่ลงไปปุ๊บเกมมันเปลี่ยน ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปคือแบบเฮ้ยแมนยูดูแน่นขึ้นแมนยูดูทำเกมรุกได้วูบวาบ ได้หวือหวาทำเกมรุกได้คุกคามแมนซิตี้ถึงขนาดบางช่วงโงหัวไม่ขึ้น จับกดน้ำอย่างเงี้ยอืมจะยอมไม่ยอมยอมไม่ยอมยอมไม่ยอม ยอมไม่ยอมยอมไม่ยอมยอมไม่ยอม คือแมนซิตี้เมื่อคืนไม่ได้กระดิกเลย ไม่ได้กระดิกเลยแล้วช่วงท้ายเนี่ยตอบโต้อะไรไม่ได้เลยแน่นอนเกมมันอาจจะมีสวนไปสวนมาสวนไปสวนมาแต่หลักใหญ่ใจความหนูให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อคืนนี้ เป็นเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พูดตรงๆตรงนี้นะครับถ้าแมนยู เปลี่ยนตัวผู้เล่นสักสี่ตัวห้าตัว และที่สำคัญโดยเฉพาะกองหน้า หากองกลางหรือหาเซนเตอร์ที่แบบ แน่นๆในรูปแบบการทำเกมของอาโมริมหรือว่าการวางแผนอาโมริม หนูว่านักเตะชุดนี้น่าจะเข้าระบบ กับ ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ของรูเบนอาโมริมได้ไวยิ่งขึ้นแล้วก็มันจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นะครับ แน่นอนครับก็เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นานมากแล้วที่ไม่เคยเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับแต่ก็ บางคนบอกเกมจืดบางคนบอกโอ้ไม่น่าเปิดดูเลยแต่หนูบอกเลยว่าถ้าใครเป็นแฟนแมนยูเมื่อคืนดูแล้ว เขาเรียกอะไรอะ ชุ่มฉ่ำหัวใจเพราะ ในโอลด์แทรฟฟอร์ดปกติเราจะเห็นว่าแมนซิมากดแมนยูแบบโงหัวไม่ขึ้นบางนัดเคยมายิงถึงสามลูกแต่เมื่อคืนเนี่ย ด้วยเสียงปลุกเร้าด้วยเสียงเชียร์ต่างๆนานาของของแฟนๆเหล่าเรดอาร์มี่เนี่ย ทำให้แมนยูช่วยกันวิ่งช่วยกันไล่ เล่นดี เมื่อคืนแมนยูเล่นดีจริงๆนะครับ ยอมรับเลยว่าเล่นดีนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นะฮะคือมันมันเพิ่งมา ดีช่วงท้ายๆนี่แหละพูดตรงๆ อันนี้เราคิดเล่นๆนะ ถ้าเอาแมนยูเมื่อคืน ที่เตะตอนสี่ทุ่มครึ่งนะ ไปเตะกับลิเวอร์พูลตอนสองทุ่มเนี่ย หนูว่าลิเวอร์พูลสู้ไม่ได้นะ อันนี้ไม่ได้พูดมาเพื่อจะมายกยอปอปั้นแมนยูแต่ว่า มันไม่ได้เจอกันอยู่แล้วนะอันนี้แค่พูดเล่นๆตรรกะแบบเล่นๆอ่ะแค่คิดเล่นๆว่าถ้าเอาลิเวอร์พูลตอนเนี้ยบิวอัพอย่างเงี้ย มาเจอกับแมนยูที่เล่นกับ แมนซีเมื่อคืนเนี่ยไม่รอดนะ หนูบอกเลยไม่รอดนะ <laughs> แมนยูเมื่อคืนเล่นดีนะครับแต่พลาดอย่างเดียวคือจังหวะสุดท้ายจบไม่คมนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไป แก้ปัญหากันต่อไปเช่นกันลิเวอร์พูลก็ต้องแก้ปัญหากันต่อไปต่อไป อาร์เนอ สล็อตนะฮะพักเจ็ดวันเตะหนึ่งแมตช์พักเจ็ดวันเตะหนึ่งแมตช์และดูว่ามันจะเป็นอย่างที่หนูพูดไหม กองหลังจะประมาทเหมือนเดิมไหมจะเล่นเลินเล่อเหมือนเดิมไหมจะโชว์เหนือโชว์เก๋าแล้วก็ทำผิดพลาดเหมือนเดิมไหมครึ่งแรก จะเริ่มจะเริ่มแบบตั้งทรงกันได้หรือยังหมายความว่าครึ่งแรกต้องมีประตูมั่งได้ไหม ไม่ใช่ว่าครึ่งแรกแบบไม่มีโอกาสทำประตูแล้วก็ปล่อยให้คู่ต่อสู้กดแบบโงหัวไม่ขึ้นแบบนี้ต่อไปหรือเปล่า สุดท้ายนะครับไม่ว่าจะแพ้ชนะเราก็ต้องเชียร์ไปด้วยกันนะครับวันนี้แค่มา ระบายให้ทุกคนฟังว่าสิ่งที่หนูคิดมันเป็นแบบนี้นะครับย้ำอีกครั้งว่าไม่ต้องไล่หนูไปเตะบอลเองไม่ต้องไล่หนูไปคุมทีมเองนะครับแต่ถ้าใครสามารถติดต่อทางสโมสรลิเวอร์พูลได้ก็โทรมาหาหนู หนูสามารถไปเตะให้ได้นะครับและหนูก็สามารถไปคุมทีมให้ได้เหมือนกันนะครับแต่ให้ให้ให้คนที่ ติดต่อมาแล้วกันนะครับนะก็อ่ะ เป็นกำลังใจนะฮะสู้ๆนะฮะสองนิ้วนี่คือไม่ใช่ไม่ใช่สู้ๆนะสามสองแน่ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับลิเวอร์พูลต่อไปสุดท้ายก็เดินหน้านะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราต้องสู้ไปด้วยกันนะครับแฟนบอลก็คอย support แต่วันนี้เพียงแต่ว่ามาระบายให้ฟังว่าสิ่งที่อยู่ในใจมันมีอะไรบ้าง อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำ แพ้แล้วแพ้นัดที่สองฤดูกาล หมดกาแฟก็หมด อี